ว นิ่งเลยพี่ต่ายนิ่งเลยอ่ะลูก ดังค่ะพี่ต่ายนิ่งมากเลยลูก เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่ต่ายวิ่งมาแล้ว
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเราอยู่งานมูเตวัน นะคะ ของรามสองที่รามสองคนเยอะมากเลย
มาไปเลย
ใช่ไหมลูก คนเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ป้าดูของกิน
ว้าว
ว้าวของกินเยอะมากเลย หนูอยากกินอะไรมีหมูด้วยนะลูก มีหมู กินอะไรนะ ลูกกินข้าวกับหมูทอดเหรอ
เอาหมูไหมลูก
มีหมู มีอะไรบ้างป๊าป๊า
ลูกชิ้นปิ้งของหวานของกินหมูทอด
หมูหางหมู
ห
หางหมูนะ
มูกรอบ
ของเราเอง
เรียนก็มี
เราไปดูตรงนู้นมันมีที่นั่งไหม
เดินไปก่อน
มีลุงยิ้มนะ มันมีตรงนี้ที่นั่งกับป๊า
ได้ที่นั่งแล้วมีที่นั่งแล้ว
ที่นั่ง
ของกินเยอะมากเลย
เดี๋ยวให้ลูกก่อน
เกาลัด เกาลัดก็มี
ตำ
นี้ค่ะเรามาลองแล้วนะคะมาจากฮ่องกงมีเม็ดบัวนะคะมีเห็ดหอมมีกุนเชียงมีแบบไส้หวานแบบนี้เลย40 บาทแบบที่ลูกค้าเห็นเลย
ไทย ปัง
ข้าวกรอบ
ส้มตำ
นะคะแล้วก็มีลูกชิ้นปลานะคะตัวนี้สูตรเนี่ย
โป่ง
ได้ฟ้าบอกว่า
กุ้งเผา
เฮ้ยตรงนี้ลูกค้าได้กลิ่นหอมนะคะจากลูกชิ้นปลาแท้ๆมาเลยนะคะซึ่งตรงนี้ลูกชิ้นปลา
กุ้งตัวใหญ่มากป๊าป๊า
เนี่ยเป็นสูตรปลา ยอน และน้ำจิ้มที่เราเห็นสูตรนะคะ
เยอะมาก
ใช่ซื้อน้ำรอได้เลย
คนเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บ
คนเต็มเลย
นี้ซื้อน้ำรอเลยมันลูกค้าเดินผ่านร้านน้ำมาแล้ว
ไปทุกคนนี่
แล้วก็เดินมาร้านน้ำค่ะ
อยู่ในการ อยู่ตรงซุ้มพี่ต่ายนะคะค่าเข้าพี่ต่ายนะ
มีเด็กกุกกระต่ายหนึ่งหน่วย ลองให้สิ มีกระต่ายแท้เท้าปลาเมื่อกี้ เหรอ ว้าวเก่งจังเลยลูก ว้าวอันนี้ จากมาทางนี้มานะ ร้านหมูกระทะ อันนี้บ้านกระต่ายน้อย คนกินเยอะมาก อยู่ ว้าวดูบรรยากาศร้าน
ดูระบายสีที่เดิม
หมายเลขนี้หมายเลข
ตามมาทางนี้ลูกมาทางนี้ระบายสีที่เดิม
27 27 27 27 27 27แล้วก็ยกมือ ปี เกอ เปลี่ยนโต๊ะปุ๊บได้ปั๊บเลยเห็นไหม1 2 3 3นะ1 14 27แล้วก็28ถูกต้องจ้า
ระบายสีไหมคะ
มีไปเดียวแบบนี้
ไปดูข้างหน้าค่ะ
รางวัลใหญ่ไปเลยจ้ะเลือกได้ทั้งร้านตุ๊กตาตัวใหญ่ที่ห้อยที่แขวนเลือกได้นะจ๊ะที่นอนเพื่อนเลือกได้คุณเลือกได้
ว้าว เจลระบายส
นะจ๊ะของกลุ่มเลือกได้หมดเลยเอารอบใหม่ไปกันต่อรอบใหม่ไปกันต่อรอบนี้มากันใหญ่มา
ี อันนี้ชิงช้าสวรรค์ สวยมากแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เล่นอันนี้เราเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
หมายเลข30 30
นี่บรรยากาศมีเรือหมุนด้วยนอกจากรถหมุน
ถูกต้องจ้ะถูกต้องจ้ะ
น่าเล่นมาก
ลุงจ๋าลุงจ๋ารัก
ก็มีนี่บ้านลม บ้านลมเด็กๆน่าจะชอบ บ้านลมป๊อปอาย รออะไรคะ
รถไฟวิ่งนานมากเลยนะพี่คนรถไฟวิ่งนานมากเลยใช่ไหม
อยู่แล้วตั้งนาน
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมไหมคะสองคนทำอะไรกัน
อ๋อ
หนึ่งนะคะหนึ่งนะคะหนึ่ง
ไม่เวียนหัวหรอก
คำเดียว
นะคะหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่ง
พร้อมไหมไปแล้วบ๊ายบาย
หนึ่งนะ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 หมายเลขหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งนะคะหนึ่งนะเยอะหน่อย
เลย
เต่ากับเต่ากับเต่าหมายเลข
บ๊ายบาย
24 เบอร์ 4 เบอร์ 4 4นะคะ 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 4นะคะหมายเลข 4 4นะคะ 4แล้ว 4แล้วหมายเลข 4นะคะ 4แล้ว เบอร์ 9 เบอร์ 9 9 แล้ว 9 แล้ว
มาเดียวว่ามาจะเวียนหัวไหมมาจะเวียนหัวไหม
9 แล้วก็ยกมือ 4 2
มาจะเวียนหัวไหม
ดีกันแล้วนะครับ จางบ๊ายบายจางบ๊ายบาย
ทำไมทำขนาดนี้แล้วมาพามาเลี้ยวมาจะเมารถแล้วนะ ลูกค่ะเลี้ยวเยอะมากเลยค่ะ
บ๊ายบาย
เลี้ยวตลอดเลย
พาไปโลตัสไง
พร้อมไหม โอเค จางเลี้ยวรถเร็วเลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยวรถจ้า เลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยวรถ
เมาเลยนะตังก็จะเมาแล้วนะ
เขาขายรถเร็วเหรอ
จางเลี้ยวรถเร็วเลี้ยวรถเร็ว
เร็วแล้วมาจะเมาแล้ว
โอเคโอเค หักเร็วหักเร็ว
ขายรถเร็วได้เหรอคะ
จางหักรถเร็วหักเร็วว้าว เมาเร็ว เมาแล้วมีคนเมาแล้ว
เขาแอบ
หักรถเลย
เบอร์
พูดแล้วก็ไม่ได้ยินอ่ะ
หมายเลข เบอร์ 7 เบอร์ 7 7นะคะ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 หมายเลข7 7 นะ7นะ7นะหมายเลข7นะคะ7แล้วล้วงต่อล้วงต่อจับต่อต่อที่หมายเลขนี้หมายเลข20
หักเลย
20 20 2 5 2 0นะคะหมายเลข20 20นะคะที่นะคะ20นะคะ20แล้วไปต่อจับต่อจับต่อที่หมายเลข
อะไร
6 16 16 16ดูดีๆดูให้ทั่วระหว่าง16 จับต่อจับต่อจับต่อที่หมายเลข
จางบ๊ายบาย บาย อันนี้บรรยากาศ
21
รถหมุน
21นะคะ21นะคะหมายเลข
รถไฟแวบๆสวยมากเดี๋ยวนี่จะนั่งเล่นอันนี้นะครับ
21แล้วไปต่อจับต่อจับต่อที่หมายเลขนี้
เรือหงส์นะครับ เอาดูเนเน่เนเน่เน่อยู่ไหนลูก
จะได้ที่บริเวณเลยนะ
เน่อยู่ไหนครับบายบายป้าก่อน
จะที่บริเวณได้เลยนะ
บายบายป้าก่อนเร็ว
แจกใหญ่
ตามากเลย
บายบาย
3 ใบ50 บาท 100 บาท10 ใบตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกันก่อนได้
เอาไหม
ไปนะคะ
เนเน่จังอยู่ไหนนะ เนเน่จังอยู่ไหนนะ
โอเค
บายบายป้าก่อนจังบายบายป้าก่อน ว้าวโอเค
เพราะว่าจะหาลูกค้าเป็น3 ใบ 50 100 บาทใบนะคะมาร่วมสนุกกันนะคะมาเลยนะเลยนะคะเลยนะเลยนะคะเลยนะเลยนะคะ
เนเน่จัง ติ้งติ้งเลยนะลูกติ้งติ้งเลยนะลูก
เอามาที่กับหนู
15 นะคะ
มันนั่งไม่ได้มัน
ปลานั่งไม่ได้มันเล็ก
15นะคะหมายเลข15 15 แล้วล้วงต่อ
ให้ปลาเดินเล่น
เดี๋ยวป้าไปเลยดูไอติมให้
ล้วงต่อจับต่อจบต่อไปที่หมายเลขนี้หมายเลข 25
ไอติมมันใหญ่ไปหรือเปล่า
25 25 25 25 25นะคะ25 นะคะ 25 นะคะหมายเลข 25 25แล้วล้วงต่อล้วงต่อจับต่อล้วงต่อจับต่อจบต่อไปที่หมายเลขนี้หมายเลข27
หนูไปเอาภูกันมาอีกอันหนึ่ง มามาช่วยไป ไปเอาภูกันมา รอดูผลงานแน่ๆค่ะ
27 27 27 27 27แล้วก็ยกมือ
แม่กับเนเน่นะคะ
เอายินดีต้อนรับนะคะเข้ามาแล้วที่เดินมาหา
แม่ช่วยเนเน่อยู่ แม่กับเนเน่ช่วยกันอยู่ใช่ไหมคะ
ไป
ของเนเน่สีอะไรลูก สีชมพูนะคะ ของแม่สีเหลืองนะคะ ข้างบนเป็นฝานะคะ ของเน่เป็นกล่องอ้าว แม่โดนสีดำไปแล้ว
ยินดีต้อนรับนะคะเข้ามาแล้วเมื่อถึงที่เดินเรียนบอกเบอร์บอกได้เลยนะจ๊ะว่ามีอะไรนะคะได้เลย
จังขามาม่าหมดสีแล้วอะลูก จังขามาม่าหมดสีแล้วอะลูก
ขอลงไม่ได้
มาม่าหมดสีแล้วอะ หนูไปขอสีพี่มาอีกไป ถือจานไปถือจานไปลูก
อะไรคะ สีเหลืองใช่ไหมคะ
สีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีขาวมา
รู้สึกยังไง ลองทำดูที่มาตอนไหนดีนะ
แม่ไปขอสีมา
ขอสีเหลืองหน่อยค่ะ
แม่ก็ทำเองได้ทุกอย่างนะ
เอาสีเหลืองแม่
อะไร
แต่ทีนี้นะคะ
เอาหนูไม่ได้ขอสีชมพูมาเหรอ
ของ เลย
เหลือลูก
ขาฝีมือเน่กับแม่นะคะ
นี้นะคะเราเดี๋ยว
ฝีมือเน่น้อยนะคะ
จุดกลับบ้านไปเลย
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
จุดกลับบ้านไปเลย
รอดูผลงานเด็กพยายามทำให้มันเลอะ
ไม่ใช่
โอเคจะเสร็จแล้ว
ข้าวมันยังไม่มีเลย
โอเค ดึกแล้วนะลูกเดี๋ยวเราต้องกลับแล้วนะคะ เราเดินดูของแล้วเราก็กลับโอเคไหม
พร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ดึกแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เน่มีเรียนนะคะ
พร้อมยัง มีแล้ว
ไป
ระหว่างนะหนูไม่รู้ทำไมถึงจบตั้งแต่16
ถือไป
16แล้วไปต่อจับต่อจับต่อที่หมายเลขนี้หมายเลข13 13 13
พอแล้วพอแล้วไป
นะคะ13นะจ๊ะ13นะคะ13นะคะหมายเลข13
กล่องเลยนี่นะคะเอาไปใส่สมบัติไป
13 13 13 ดูดีๆดูให้ทั่วมีแล้วนะแล้วอ่ะ
เอาไปให้พี่ใส่ถุงให้ไป
13แล้วไปต่อไปต่อจับต่อตกต่อไปที่หมายเลขนี้หมายเลขเกอร์หมายเลขเกอร์ที่ไหน22
เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะคะ
22นะคะนะคะรอบหน้าที่22นะคะ22นะคะ22แล้วล้วงมาต่อล้วงต่อจับต่อตัวต่อที่หมายเลขนี้24
บอกพี่แล้ว
24 24 นะคะ 24นะคะ 24นะคะ24นะคะหมายเลข24
เอาไปลูกขอบคุณค่ะไป ไปกันต่อเดี๋ยวเราไปดูของแล้วกลับเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเราเดินดูของ กระจุกกระจิกเดี๋ยวเราก็จะกลับกันเลยใช่ไหมคะป๊าป๊าลูกรัก
ใช่ค่ะ
นะคะของที่ตลาดนะ
เราเดินเองกัน2 ชั่วโมงแล้วค่ะ
เดินโตเตโตเตกินข้าวก็ปาไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ
แม่เดี๋ยวเอากระต่ายอีกรอบ
เราเดินกลับตรงนี้ ลูกก็อยากเล่นอีกรอบ พอแล้วลูกเดี๋ยวเขาไปเล่นพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาเล่นพรุ่งนี้มา
หนูอยากเอาอีก หนูอยากเอาอีก
ป้าจ่ายให้ป้าคนเดียวได้ไหม
หนูอยากเอากระต่ายด้วย
เข้าคนเดียวได้ไหมล่ะ ไปแล ความอยากของตัวเล็ก ไปนู่นไปมุมสุดเลยพี่ต่ายเยอะไป
จะให้อามาเข้ามาด้วย
ไป
เข้ามาใช่ไหม
ไปนู่นไปมุมสุดนู่น เนาะ ไปข้างในตรงนั้นไปนั่งตรงนู้นไป ไปนั่งข้างบนนู่น ให้ตัวนี้ลูกตัวนี้ด้วย
ได้อ่ะ
เอาตูดน้องด้วยลูก
นี่มันกินอ่ะ
โอ้ยหมามาเมื่อย
นี่ก็แต่มันไม่เดิน
อยากให้กระต่าย แม่ไลฟ์แล้วมันไม่มีสัญญาณนะคะต้องมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอทำคลิปเอา
จะไหมอ่ะ เราจะไม่นะ
พี่ต่ายน่ารักมากเลย พี่ต่ายน่ารักมากเลยอ่ะ ทำไมพี่ต่ายน่ารักอย่างนี้อ่ะ ว้าว พี่กระต่ายน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ พี่เน่เขาให้อาหารอยู่นะคะ ว้าว นิ่งเลยพี่ต่ายนิ่งเลยอ่ะลูก ตังขาพี่ต่ายนิ่งมากเลยลูก เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่ต่ายวิ่งมาแล้ว อ้าวพี่เน่มันไปข้างหลังมันไม่กัดพี่เน่หรอกพี่เน่อยู่บนเก้าอี้นั่นแหละลูกไม่ต้องลงมานะ
พอ
พอหรือยังลูก พี่เน่ก็ให้พี่ต่ายอยู่เน่พี่เน่หันมาสิลูกพี่ต่ายเยอะมาก พี่ต่ายเยอะมาก
นี่
ต่ายเยอะมากนะคะ ไปกลับบ้านได้มาลูกมา แวะดูรองเท้าก่อน แวะดูรองเท้าก่อนลูก
อัปไปจะอะไร
มาม่าอยากได้รองเท้า
ฮะ
รู้ข้างหลังมันมีหน้าของโกวาด้วยนะ
ว้าวงาน
บ้าน
บ้า
ป้าหมวยกลับบ้านหรือยังเนาะ ป้าสวยไหม มีไซส์ใหญ่ปะ พี่อันนี้มีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหมคะ รออันนี้เบอร์อะไรเนี่ย นี่39
ติด
ลาบูบูเนี่ย โอ๊ยโทษโทษ ดังเก็บนะ ทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ
โอเคกดติดตามให้น้องเนเน่ด้วยโอเคบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ